สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ เอาอีกแล้ว Houthi เหิมเกริม ยิงจรวดและโดรนโจมตีประเทศอิสราเอล แต่ไปร่วงตกในประเทศจอร์แดนจนทำให้ไฟลุก และกองทัพสหรัฐอเมริกา ส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และปลิดชีพแกนนำคนสำคัญของกลุ่ม Houthi ดับสยองเรียบร้อย และกองทัพเรืออิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลถล่มโจมตีและยึดพื้นที่ในฉนวนกาซาได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ อิหร่าน Houthi และพันธมิตรรวมถึงการต่อสู้ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส ฮิซบอลเลาะห์ อิหร่าน Houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้อีกรวมถึงการต่อสู้ของสหรัฐอเมริกาที่ช่วยเหลืออิสราเอลในการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางด้วยนะครับโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับบังอาจเหิมเกริมยิงจรวดและโดรนเล่นงานประเทศอิสราเอลนะครับแต่โดรนและจรวดของ Houthi นั้นที่บินมาหมายปองจะไปโจมตีประเทศอิสราเอลกลับตกในประเทศจอร์แดนซะงั้นนะครับจนทำให้ประเทศจอร์แดนเขาเสียหายและไฟลุกในพื้นที่บริเวณสวนสาธารณะแห่งหนึ่งของประเทศจอร์แดนนะครับที่ข่าวได้รายงานไปว่าโดรนและจรวดของกลุ่ม Houthi นะครับที่บินระยะไกลได้ตกลงในพื้นที่สวนสาธารณะในเมืองมาอินของประเทศจอร์แดนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ริมเส้นทางบินของจรวดและโดรนไปยังกรุงเยรูซาเล็มหรือประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งการประเมินเบื้องต้นนั้นมีการประเมินว่าโดรนลำดังกล่าวและจรวดลำดังกล่าวนั้นมีต้นกำเนิดมาจาก Houthi นะครับแต่ก็มีการคาดการณ์ว่าโดรนลำดังกล่าวและจรวดนั้นอาจจะเป็นของกลุ่มต่อต้านอิสลามในอิรักซึ่งมีความเชื่อมโยงกับกองกำลังติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในอิรักและเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นกองทัพอากาศจอร์แดนจึงได้เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศทั่วภูมิภาคเลยนะครับพี่น้องที่ Houthi หรืออาจจะเป็นกลุ่มติดอาวุธในอิรักนะครับยิงจรวดหรือโดรนมาเล่นงานอิสราเอลแต่พลาดท่าตกในประเทศจอร์แดนซะงั้นนะครับพี่น้องจะทำให้มีภาพความเสียหายเกิดขึ้นไฟลุกบริเวณสวนสาธารณะของเมืองมาอินของประเทศจอร์แดนไปในที่สุดตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับซึ่งงานนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับทางอิสราเอลหรือจอร์แดนไม่ได้ตอบโต้ Houthi นะครับพี่น้องแต่เป็นลูกพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกานะครับที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินที่เต็มไปด้วยเครื่องบินรบเทพของพวกเขานะครับ บินไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนอย่างต่อเนื่องหลายวันแล้วนะครับพี่น้องที่กองทัพสหรัฐอเมริกานั้นส่งเครื่องบินรบเทพและอาวุธหนักของพวกเขาถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับที่เป็นพื้นที่ทางทหารและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงจรวดและโดรนโจมตีประเทศอิสราเอลรวมถึงโจมตีกองกำลังของสหรัฐนะครับในพื้นที่ตะวันออกกลางรวมถึงการโจมตีเรือที่เป็นเรือขนส่งสินค้าในพื้นที่ทะเลแดงนะครับงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับจึงได้ส่งเครื่องบินรบเทพของพวกเขาและอาวุธหนักต่างๆโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนจำนวนถึง ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับพี่น้องในช่วงวันที่ผ่านมานะครับที่ระบุว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดซานาโฮเดดาและอาบาเมื่อช่วงค่ำคืนนะครับมีภาพปฏิบัติการทางทหารของเครื่องบินรบเทพของกองทัพสหรัฐอเมริกาบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินของพวกเขานะครับพี่น้องที่งานนี้ก็ส่งไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่ม Houthi ในเยเมนนะครับที่เป็นการปฏิบัติที่ยอดเยี่ยมหนักหน่วงรวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดของกองทัพสหรัฐอเมริกาครับเพื่อกวาดล้างกลุ่ม Houthi ให้สิ้นซากให้ได้นะครับเพื่อไม่ให้มาโจมตีเรือทะเลแดงหรือโจมตีอิสราเอลรวมถึงโจมตีเรือของสหรัฐอเมริกาในพื้นที่ตะวันออกกลางต่อไปนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่มีการปฏิบัติการทางทหารอย่างเข้มข้นนะครับของกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อกวาดล้างกลุ่ม Houthi ให้สิ้นซากให้ได้นะครับพี่น้องจึงนำมาสู่การโจมตีที่หนักหน่วงรุนแรงแม่นยำของกองทัพสหรัฐอเมริกาแบบนี้ไปในที่สุดนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวและการโจมตีครั้งนี้ระบุเพิ่มเติมว่าได้สามารถสังหารแกนนำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนได้ด้วยนะครับที่ชื่อนายฮุสเซนอันคาดิบนะครับผู้ก่อการร้ายที่เป็นถึงระดับผู้บัญชาการ Houthi ในพื้นที่อันซาดานะครับที่ถูกกำจัดในการโจมตีทางอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกาไปในที่สุดนะครับดับสยองคาฐานที่มั่นของพวกเขาเลยทีเดียวจากการที่มาทำร้ายสหรัฐอเมริกาหรือทำร้ายเรือเรือแดงรวมถึงทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับสุดท้ายก็จะตายขาดแบบนี้ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาจัดหนักจัดเต็มปลิดชีพเขาดับสยองคาฐานที่มั่นไปในที่สุดไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ทำสนองเขาเองที่มาทำร้ายสหรัฐอเมริกาทำร้ายเรือทะเลแดงรวมถึงทำร้ายอิสราเอลก่อนสุดท้ายหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นผลงานของกองทัพเรืออิสราเอลนะครับที่งานนี้กองทัพเรือก็มีผลงานด้วยนะครับในการเล่นงานตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่ผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพเรือของอิสราเอลระบุว่ากองกำลังของเราในทะเลยังคงปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันทั้งในบริเวณใกล้เคียงและห่างไกลโดยปฏิบัติภารกิจป้องกันและโจมตีมากมายเรายังคงทำงานประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกองกำลังภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและกองทัพอากาศอิสราเอลเรายังคงดำเนินการโจมตีจากทะเลต่อองค์กรกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเพื่อที่จะนำตัวประกันกลับบ้านและกำจัดผู้ก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไป ตามการระบุของผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพเรือของอิสราเอลนะครับและมีภาพการปฏิบัติการทางทหารที่กองทัพเรือสาดกระสุนโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับจะทำให้หลายแห่งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีแต่คลิปที่เผยแพร่ออกมายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้องแต่คาดว่าน่าจะมีการเผยแพร่ภาพความเสียหายของตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในภายหลังแน่นอนอีกไม่นานนี้นะครับสัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวคาดว่าฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากจากการโจมตีของกองทัพเรืออิสราเอลแน่นอนและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลได้ประกาศว่าได้ยึดครองพื้นที่บริเวณโมรักนะครับในฉนวนกาซาตอนใต้สำเร็จแล้วที่แยกเมืองราฟาออกจากเขตเมืองคานยูนิสโดยในขณะนี้เมืองราฟาถูกล้อมด้วยกองทหารอิสราเอลโดยสมบูรณ์โดยกองพลที่ สามสิบหก ของกองทัพอิสราเอลได้ยึดครองพื้นที่ระเบียงโมรักและกองพลกาซาปฏิบัติการพื้นที่ระเบียงฟิลาเดลเฟียซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนอียิปต์กาซานะครับและกองพลยานยนต์ที่ หนึ่งแปดแปด ของกองพลที่ สามสิบหก ได้เคลื่อนพลเข้าสู่แนวป้องกันโมรักจากที่ตะวันตกเฉียงเหนือขณะที่กองพลทหารราบโกลานีของกองพลได้เคลื่อนพลเข้ามาจากชายแดนทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงเวลากลางคืนทั้งสองหน่วยได้ร่วมมือกันนะครับและขณะนี้กองกำลังวิศวกรรมที่กำลังก่อสร้างถนนเลียบระเบียงทางเดินดังกล่าวซึ่งคล้ายกับระเบียงทางเดินอื่นๆในฉนวนกาซาที่ถูกกองทัพอิสราเอลยึดครองในช่วงเวลาสงครามซึ่งกองทัพอิสราเอลนั้นจะปฏิบัติการภายในพื้นที่ที่ยังไม่ได้เข้าไปของราฟาเพื่อปราบกองกำลังฮามาสที่เหลืออยู่ในพื้นที่นั้นโดยกองทัพอิสราเอลได้ออกคำเตือนให้พลเรือนอพยพออกจากพื้นที่ราฟาเมื่อเกือบสองสัปดาห์ที่แล้วและในที่สุดเขตกันชนของกองทัพอิสราเอลในฉนวนกาซาตอนใต้จะขยายออกไปจนไปถึงชานเมืองคานยูนิสซึ่งอยู่ห่างออกไปมากกว่า ห้า กิโลเมตรและครอบคลุมเมืองราฟาทั้งหมดภายในเขตนั้นซึ่งคิดเป็นประมาณร้อยละยี่สิบของฉนวนกาซาโดยเขตกันชนของกองทัพอิสราเอลในบริเวณอื่นๆบนชายแดนกาซาได้รับการขยายหลายร้อยเมตรเป็นเวลาสองกิโลเมตรในพื้นที่ส่วนใหญ่และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและครึ่งปีที่ผ่านมานั้นระหว่างปฏิบัติการในพื้นที่เขตโมเรกกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้กำจัดเจ้าหน้าที่ก่อการร้ายหลายสิบคนและทำลายโครงสร้างพื้นฐานของฮามาสรวมถึงอุโมงค์ใต้ดินต่างๆด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากับเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ